ส่องชุดสีเขียว พลอย ภัทรากร แอบแซ่บเบาๆ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักแสดงสาวร่างเล็กอย่างพลอย ภัทรากร เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว และมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอดไม่ว่าจะผลงานละครหรือภาพยนตร์ก็ตาม เพราะก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ร่วมเล่นภาพยนตร์ฮอลลีวูดอย่าง thirteen Lives ที่สร้างจากเรื่องจริงของทีม สิบสาม หมูป่าด้วย ล่าสุดออกมาเสิร์ฟความแซ่บอวดความเป๊ะปังกับชุดบิกินี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นชุดทูพีซสีขาวแต่ก็มีความแซ่บเบาๆ พอโฟกัสกางเกงที่บาง จนเผยให้เห็นบิกินี่ข้างล่าง งานนี้เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อย มีแฟนๆเข้ามากดหัวใจให้กันรัวๆ เห็นแบบนี้ใจแล้วละลายเลยจริงๆ สวยแซ่บเบาๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ